ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะเป็นวันที่ 2 ของทริปพักร้อนนี้แล้วนะคะ ก็โมพักร้อนทั้งหมด 5 วันเนอะแล้วก็มาภูเขาทางเหนือของสโลวาเกียนะคะ เป็นภูเขา เรียกว่าไฮทราทัสหรือว่าวิซอเกตาตรีนะคะ ก็เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในสโลวาเกียเนาะเรามี plan จะไป hiking แล้วก็ไปสกีกันนะคะ แต่ว่าสกีที่ plan ของทริปนี้โมไม่ได้จะสกี down the hill เหมือนสกีทั่วๆไปที่ปกติที่เล่นเนาะโมเคยเล่นสกีที่ แค่ที่น่าจะแค่ที่นิวยอร์ก ที่ upstate นิวยอร์กนะคะ ครั้งหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เล่นแบบเป็นจริงเป็นจังอีกเลย แล้วก็พอมาที่นี่นะคะ ก็คือสกีที่นี่ก็เป็นที่ฮิตของนักท่องเที่ยวแถบนี้เหมือนกันนะคะ นักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย ชาวโปแลนด์เอาเมื่อยเปลี่ยนมือก่อน ก็มาทางภูเขานี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ แต่ทริปนี้เราจะไป cross country skiing นะคะ ก็คือเป็นในทางราบ คือโมได้ยินมาว่ามันจะต้องใช้กล้ามเนื้อเยอะหน่อย คือจะต้องแบบ ออกกำลังเยอะมากกว่าสกีที่เป็น down the hill ลงจากภูเขาทั่วๆไปเนาะ เพราะว่าอันนั้นมันไหลลงมาอยู่แล้ว แต่อันนี้ต้องแบบเหมือนถ่อเองอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ จะเป็นครั้งแรกของโม ที่ cross country skiing นะคะ แล้วก็เป็นครั้งที่ 2 ในการสกีของโมเนาะ แล้วก็ เช้านี้ก็ยังไม่มีหิมะนะคะ เมื่อวานหิมะตกหนักมากไม่หยุดเลย แล้วก็ฟ้าก็มืดอึมครึมนะคะ ถ่ายออกมาก็อาจจะไม่ค่อยสว่างมาก แต่ว่าวันนี้มีแดดยังไม่มีหิมะตก แต่ก็หิมะก็ ไม่หนามาก แต่ก็ยังมีหิมะอยู่ตามในเมือง แล้วก็ วันนี้จะไป hiking ก่อนนะคะ สกีน่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนเนาะก็ อากาศอยู่ที่เมื่อเช้าประมาณ-11 องศานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ-5ก็อุ่นขึ้นมานิดนึง ก็ ดูสิสิวขึ้น ทุกทริปเลยนะ เวลาจะพักร้อนที่ไรจะต้องมีแบบโดดเด่นขึ้นมาแบบเม็ดเป้งๆสักที่หนึ่งตอนนั้นกลับไทยก็รู้สึกไปเป้งอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็เป้งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มองข้ามมันไปเนาะสำหรับ อันนี้นะคะโมก็ ทาครีมทากันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าแดดก็จะแรงมากๆแล้วโดยเฉพาะถ้าเป็นหิมะเนาะมันจะสะท้อนกับหิมะแล้วก็ค่อนข้าง แดดจ้าก็เลยต้องทากันแดดป้องกันเนาะแล้วก็ ไม่ได้เอาแป้ง มาแต่เป็นแป้งที่เป็นแป้งเขาเรียกอะไรอะสีแทน ก็ไม่ได้เอาแป้งสีธรรมดามาโมก็เลยไม่ทาแป้งก็เลยทาแค่กันแดด แล้วก็เขียนคิ้วทาปากกับลิปมันที่มีสีนะคะ แล้วก็ ใกล้จะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ